Time to slice and dice.
โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมในเกม Free Fire แล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีกิจกรรมแจกเฟซฟรีอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับอ่า <coughs> ก่อนจะไปฟังกติกาผมขออธิบายคนที่มาคอมเมนต์แล้วไม่ได้เพชรจากใน TikTok หรือว่าใน YouTube นะครับ คนที่มาคอมเมนต์ใน TikTok หรือว่าใน YouTube นะครับผมผมบอกไว้กี่ครั้งแล้วนะครับว่าต้องทำตามเงื่อนไขสองข้อเองนะครับ ง่ายๆครับสองข้อเองนะครับ กติกามาฟังกติกานะครับหนึ่งนะครับ ส่วนอ่าหนึ่งนะครับ ใครที่ติดตามอยู่แล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี อ่าข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ติดตามก็มาติดตามช่อง YouTube ผมเท่านั้นนะครับ ถ้าใน TikTok ผมไม่นับนะครับ ถ้ามาคอมเมนต์ใน TikTok โอเคครับสองครับ ถ้าติดตามเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ ยู ไอ ดี สำหรับ อี พี ที่เจ็ดนี้เท่านั้นนะครับ โอเค มีแค่สองข้อนะครับ กติกา โอเคครับ ทบทวนอีกอีกหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งนะครับ เข้ามาติดตามในช่อง YouTube ผม แล้วก็สองคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในช่อง YouTube ผมเท่านั้นนะครับ เฉพาะ อี พี ที่เจ็ดนี้เท่านั้นนะครับ โอเค เข้าใจกันแล้วนะครับสำหรับเพชรก็มีห้ารางวัลนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับห้ารางวัลนะครับ รางวัลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับ ผมขอผู้ติดตามถึงหนึ่งร้อยคนนะครับ ตอนนี้ขาดแค่สิบสองคนเท่านั้นนะครับ ถ้าถึงหนึ่งร้อยคนผมจะมาทำการแจกเพชรอย่างแน่นอนครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าถึงเมื่อไหร่ผมจะมาทำการแจกแน่นอนครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Time to slice and dice.